สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้เราจะมารีวิวขนมแปลกๆขนมยุคใหม่นะครับไปเจอร้านที่เขาขายขนมแบบขนมเยอะมากก็เลยแบบซื้อมารีวิวให้ดูกันโอ้นี่เลยนะครับทั้งหมดนี่เลยรวมกันเนี่ยเป็นพันกว่าบาทผมก็ซื้ออันนู้นมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะไล่ดูไปทีละอย่างเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่ที่ว่าเห็นแล้วแบบมันฮิตฮิตจริงๆเลยอ่ะไอเนี่ย ขนมลูกตานี่ขนมลูกตานะครับลูกหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะครับเรามาดูอันแรกเลยดีกว่าขนมลูกตานะมันมี2แบบนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบห่ออย่างเงี้ยมันจะมีไส้ข้างในนะฮะเขาบอกนะแต่ยังไม่เคยกินนะแต่ถ้าเป็นพวกอย่างนี้นะครับผมก็จำไม่ได้ว่ามันกี่บาทไม่รู้อะแต่มันจะถูกกว่าที่อยู่ในซองนะครับในซองเนี่ยแพงเอาแบบไอ้นี่ก่อนดีกว่าแบบไม่มีไส้นะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับโอ้เป็นขนมที่น่ากลัวมากเลยนะฮะวิธีการแกะ ยังไงโอ้แกะยากอยู่นะเนี่ยเฮ้ยแกะยากอยู่แกะยากอยู่เดี๋ยวขอเอาอุปกรณ์เสริมก่อนมันไม่ได้แกะง่ายๆนะครับเนี่ย มันแข็งมากเลยโอเคออกแล้ว ใครที่ซื้อไปกินนะครับแนะนำให้ผู้ปกครองแกะให้นะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับ คัตเตอร์น่าจะไม่ work ขอเอากรรไกรดีกว่าครับเราใช้กรรไกรนะฮะตัดเลย คราวนี้ได้กินแล้ว หอม หอมดีนี่ขนมลูกตานะครับโอ้ มันเป็นลูกตาประกบกันแบบนี้นะฮะโอ้ มันจะแบ่งออกมาได้เป็นสองฝั่งนะฮะ นี่เอามาใส่เป็นลูกตา แบบนี้เลย <laughs> เอามาใส่เป็นลูกตาได้เลยนะครับเดี๋ยวลองกินนะฮะ มันก็เป็น เยลลี่อะ เยลลี่แบบแน่นๆนะครับ รสชาติก็ โอเค เป็นเยลลี่ แน่นมาก เรามาดูตัวแพงดีกว่า อันนี้ตัวถูกนะครับเรามาดูตัวแพงแพ็กเกจคล้ายๆกันนะครับตัวนี้แต่อันนี้จะอยู่ในซอง ตัวแพงแกะง่ายมาก นี่ตัวแพงนะครับไม่ต้องใช้อะไรช่วยเลยนะครับแกะออกเลยนะฮะ แล้วตัวแพงนะครับ feel แรกเลยที่จับเนี่ย นุ่ม นิ่มกว่ากันเยอะ มันจะนิ่มๆเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมครับนิ่มมากข้างในเขาบอกว่ามีไส้นะครับเดี๋ยวพี่บอยจะฉีกออกมาดูโอ้ โห นี่นะครับด้านในนะครับเป็นไส้ออกมาอีกนะครับนี่ เห็นไหม อันนี้น่ากินมาก ไส้เปรี้ยวกินไปทั้งลูกเลย เปรี้ยว ตัวของแพงเนี่ยตัวของแท้นะครับ เขาจะมีไส้เปรี้ยวๆอยู่ข้างใน แล้วก็แกะง่ายกว่ากันเยอะมากก็โอเคของแท้อร่อยกว่าครับเปรี้ยวๆดีอันต่อไปเอาอะไรดีเอานี้ดีกว่าตัวนี้ซื้อมาเป็น3แท่งนะครับ3รสชาตินะครับอะไรไม่รู้นะเราจะมาดูกันว่าอันนี้มันคืออะไรนะครับใช้สีชมพูนี่แหละ โอ้ มันเป็นตัวเยลลี่อยู่ข้างในอ่ะ อ๋อนี่นะฮะตรงปลายนะครับมันจะมีรูเล็กๆๆๆๆอย่างนี้นะครับตรงปลายนี้นะฮะมันจะมีเป็นรูๆนะแล้วก็กิน หมุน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 โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับเยลลี่ เหมือนกินอะไรวะ เหมือนกินน้ำตาลปกติอะน้ำตาลแบบเหนียวเหนียวนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมมันออกมาเป็นแบบนี้ อย่างนี้เลยนะ ตัวนี้เราก็ใช้หมุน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 นะครับแล้วก็ ดูดไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้น ตัวนี้ที่ผมเอามามี3สีมีโคลาแล้วก็มีเลมอนอีกนะครับโอเคผ่านไป อันต่อไปนี่ครับ ยาสีฟันยาสีฟันของกินได้ มี2แบบนะครับมะม่วงกับตัวองุ่นนะครับ2แบบนี้นะครับราคาจำไม่ได้แล้วอ่ะมันซื้อมาหลายๆอย่างรวมๆกันนะมันเยอะมากอ่ะเรามาดูตัวนี้ ฝาที่ปิดมาเนี่ยคือเปิดมาปุ๊บหลุดออกมาเลยนะฮะ ลองกินกันเลยนะ ตัวนี้รสชาติเหมือนวุ้นที่เอาไปแช่ช่องฟรีซนะครับช่องแข็งนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าแช่เย็นกินน่าจะอร่อย ก็โอเคอะ มาลองดูนี้ดิแมงโก้มะม่วง เนี่ย ตัวฝาเนี่ยพอเปิดปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ซีลมันไม่ได้อะไรเลยนะครับ มะม่วง องุ่นอร่อยกว่า ตัวนี้นะครับองุ่นอร่อยกว่านะครับโอเคอันต่อไปเป็นเหมือนกับโอริโอที่เสียบไม้นะครับแล้วเขาบอกว่ามันมีเม็ดเปาะแปะเปาะแปะอยู่ข้างในด้วยโอเคเรามา ลองกันเลยดีกว่าโอเค โอ้ยมันไม่ใช่โอริโอครับทุกคนในรูปเนี่ยมันเป็นเหมือนกับโอริโอนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือมันเป็นลูกอมอ่ะมันเป็นน้ำตาลลูกอมแข็งๆเลยนะครับเดี๋ยวดู เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีผงป๊อแปะอยู่ข้างใน กิน โอ้ ได้ไหม อ๋อ มันไม่ได้เป็นโอริโอนะครับ มันเป็นลูกอมแข็งๆเลย สองอันนี้ น่าจะเหมือนกันอันนี้เป็นหมากฝรั่งของไทยนะครับเป็นหมากฝรั่งรสมิ้นท์นะฮะตัวนี้เนี่ยตอนเด็กๆเด็กๆเขาจะชอบเอามาเล่นอะว่าเป็นเหมือนกับหมากฝรั่งบุหรี่นะแต่จริงๆก็ไม่ดีหรอกนะครับ มันรูปทรงมันจะเป็นคล้ายๆกับบุหรี่นะ ก็เอามาคาบเล่นอะไรกันได้นะ ตัวนี้หลายๆคนน่าจะเคยกินอยู่ตัวนี้ไม่มีอะไรพิเศษเป็นแค่หมากฝรั่งเฉยๆครับต่อไปนี่ ลูกอมหมีแพนด้านี่น่ารักมากซองนะครับเป็นรูปหมีแพนด้านะครับแล้วข้างในก็จะมีลูกอมสีดำ1เม็ดแล้วก็สีขาว1เม็ดนะครับเรามาลองกินกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับตัดค่ะป๊าบเข้าให้ นี่นะฮะออกมาเป็น2ลูกแบบนี้นะครับ เบามากจะเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า ไม่ใช่ช็อกโกแลตครับ มันเป็นเหมือนข้าวพองเป็นข้าวพองนะครับแล้วข้างนอกก็จะเคลือบช็อกโกแลตไว้นะฮะโอเคอันต่อไป ขนมเครื่องมือนะครับโอเคเรามาดูดีกว่าข้างในมันเป็นยังไงนะฮะโอ้โห นี่ครับเขาเป็นช็อกโกแลตนะฮะตรงด้ามจะเป็นช็อกโกแลต แต่ข้างบนนี้เป็น ช็อกโกแลตแบบออกเป็นนมๆนิดนึงนะฮะนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้พวกลูกอมเนี่ยก็จ๊อกกระแจ๊กเนี่ยโอ้โหนี่ลูกอมปีศาจ เรามาลองกินลูกอมปีศาจกันดีกว่าครับสมัยก่อนนะครับลูกอมปีศาจเนี่ยโรงเรียนห้ามกินเลยนะครับเพราะว่ามันจะปากเปิกมันจะ นั่นไปหมดเลยสีเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าลูกอมปีศาจมันจะปีศาจจริงไหมนะฮะ นี่ฮะเคี้ยวไปแป๊บเดียว ฟันสีน้ำเงินแวะเลย ฮะดูลิ้นนะฮะ <laughs> เนี่ยลูกอมปีศาจนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวก เนี่ยช็อกโกแลตอะไรกระป๊อกกระแป๊กทั่วๆไปนะครับโอเคตรงนี้ผ่านไปก่อนนะฮะโอเคเรามาดูพวกนี้ดีกว่าอันนี้ขวดยาคูขวดยาคูครับนี่นะฮะขวดยาคูแบบนี้นะครับ ปั๊บด้านใน เป็นขนมก้อนเล็กๆแบบนี้ โคตรไร้สาระเลย <laughs> เป็นขนมช็อกโกแลต มันเป็นข้าวพองแล้วก็เคลือบช็อกโกแลตแบบ ถ้าถามว่ามันน่ารักมันสวยมันอะไรอ่ะมันโอเคมันก็ดูน่ารักดีนะครับแต่ถามว่าถ้าจะให้กินจริงจังอ่ะขนมพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะฮะ อันนี้เป็นเครื่องกดลูกบอล ดูดิมันจะลงไหม กดมา เปิดอย่างนี้อ๋อเราต้องเปิดฝาด้านในก่อนนะครับก็ปิดกลับเข้าไป ปึ๊บ ปิดไหม แล้วกดลงมา กด นี่ออกมาแล้ว ออกไหมออกไหมเอามาเอามามันออกยากเหมือนกันนะครับ มันต้องกดลงไปลึกๆเลยนะครับตัวนี้นะครับถึงจะออกนะครับเรามาลองชิมกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะฮะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ไม่มีคุณค่าทางอาหารเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ กินได้เล่นๆได้มาดูอันต่อไป ตะกร้าปิกนิกแน่เป็นตะกร้านะฮะเรามาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรบ้างป๊าดได้ลูกอมมาซองหนึ่งอันนี้ก็แพงอยู่นะ20 30เลยมั้งผมจำไม่ได้ได้ลูกอมมาเงี้ยซองเงี้ยเล็กๆลูกอมอร่อยไหม หวานมากเลยอันเมื่อกี้ ไปอยู่ด้วยกันเลย ไป <laughs> มันก็สนุกดีนะฮะนี่ดีกว่านี่ว่าโค้กครับเป็นขวดปั๊มอันนี้คือแบบน่าสนใจมาก เป็นขวดปั๊มๆนะฮะ กินไง ก็ รสชาติคล้ายๆโค้ก มันก็น้ำตาลนะฮะ นะ น้ำหวานเราเหลือตัวเด็ดๆไว้นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะรีวิวตัวสุดท้ายเลยนะครับตัวนี้แพงมาก150 บาทเรามาดูในบินโตเราก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับบินโตครับผมว่าไม่แคล้วลูกอมหวานๆนี่แหละหมดเลยเฮ้ย ไม่ใช่ด้วยบินโตเปล่าครับ บินโตเปล่าครับ มีชั้นบนชั้นเดียวครับ นี่ก็อมน่าจะเหมือนอย่างนี้แหละฮะเหมือนกับตัวตะกร้าแหละครับมาไหนๆก็ไหนๆแล้วลองชิมดู โอ้อันนี้ไม่ใช่ข้าวพองเลยอันนี้น้ำตาลล้วนๆเลยครับแน่นๆเลยฮะ บินโตนะครับก็จะมีแค่ชั้นบนชั้นเดียวนะครับชั้นล่างๆไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เอาไปเล่นขายของได้ถ้าวันนี้ฉันทำข้าวมากินแหละมากินด้วยกันไหมอะไรประมาณนี้ <laughs> มาอันต่อไปนะครับเป็นยำยำช้างน้อยครับอันนี้ปกติเคยกินรสข้าวโพดแต่ตรงนี้นะมันเป็นรสใหม่ๆนะครับไม่เคยกินเหมือนกันรสโนริสาหร่ายรสมะนาวเนี่ย เป็นรสมะนาวครับตัวนี้รสข้าวโพดนะฮะเรามาลอง รสมะนาวดีกว่า แปลกมาก ตัวนี้นะครับข้างในก็เป็นแบบยำยำช้างน้อยปกติอ่ะ เป็นเส้น นี่นะครับเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วจะมีผงมาให้ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมไม่น่าตัดเลยจริงๆมันต้องไม่ตัดมันต้องแบบ นี่มันต้องทุบๆแบบนี้แล้วก็ฉีกใส่ผงไปนะฮะแล้วก็เขย่าปาดใส่ผงครับ น้ำลายไหลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับยำยำช้างน้อยนะฮะ แล้วเราก็เขย่าครับเขย่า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 ลองชิม ผมว่าอันนี้ work สุด จริงๆอันนี้ work สุด ยำยำช้างน้อยครับ มันให้ความรู้สึกตอนสมัยเด็กๆกลับมาเลย จริงๆผมว่ายำยำช้างน้อยเนี่ย work สุดแล้วขนมที่เอามากินตอนนี้นะครับวันนี้นะฮะ เรามาดูอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายนี่เขาบอกว่ามันเป็นช็อกโกแลตถังตัวนี้150 บาทเลยนะครับตัวนี้แพงนะมาแกะดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างโอ้โห นี่ ลองชิมเลย อันนี้ดีครับสมราคา ถ้ากินปกติเขาน่าจะต้องใช้ช้อนนะฮะ มันเหมือนข้าวพอง เหมือนไอเนี่ย ซีเรียลอ่ะ ตัวนี้กินกับนมตอนเช้าถือว่าน่าจะดีเลยแหละมันไม่หวานมากเหมือนไอ้พวกขนมเนี่ยพวกนี้นะครับ อันนี้จะมีความเป็นแบบเป็นช็อกโกแลตด้วยเป็นนมด้วยครับเฮ้ยตัวนี้อร่อยถ้ามีช้อนนะตักกินนะ ฟินเลย ก็ทั้งหมดที่รีวิวมานะครับ ที่ว่าเข้าตาเลยนี่เลยยำยำช้างน้อย คลาสสิกอร่อยเหมือนเดิมแล้วก็ไอตัวนี้ครับอร่อยดี150 บาทใครเคยกินแบบไหนบ้างนะครับคอมเมนต์มาให้หน่อยได้ว่า ชอบกินแบบไหนแล้วก็แบบไหนที่ไม่ชอบเลยสำหรับพี่บอยนะไอพวกอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลยเพราะว่าขนมมันไม่มีอะไรที่แบบกินโอเคเลยนะครับแต่อย่างอื่นก็พอได้ไอ้ลูกกระตาเนี่ยลูกกระตาต้องแบบเป็นซองนะของแพงอ่ะ ถึงจะดีถ้าเกิดว่าของถูกเนี่ยเป็นเหมือนเยลลี่ธรรมดาเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกขอบคุณครับบ๊ายบาย